ฉี่เป็นฟองแบบนี้ถือว่าโปรตีนรั่วหรือเปล่า การสังเกตว่าโปรตีนรั่วเนี่ยเราจะสังเกตทางเขาเรียกว่าทางกายภาพได้2อย่าง กายภาพแรกก็คือปกติเราฉี่เป็นฟองและฟองละเอียดแบบนี้หรือเปล่า อันนี้ข้อที่1นะ ข้อที่2ก็คือมีคราบหรือเปล่า หลังจากที่เราราดน้ำหรือเราลองใส่แก้วใสๆอย่างอาจารย์ดูแล้วก็เอียงดูอย่างเงี้ย มันจะมีคราบติดขอบแก้วหรือเปล่า ถ้ามีคราบติดขอบแก้วก็แสดงว่าโปรตีนรั่วแน่นอน แต่สาเหตุของโปรตีนรั่วเนี่ยมันมีหลายปัจจัยมาก เพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์อยากจะให้คุณเน้นไปที่ 1 คุณอาจจะเป็นโรคไต อันดับ 2 เกี่ยวข้องกับอาหาร อันดับ 3 เกี่ยวข้องกับสารที่มันทำให้โปรตีนมันเกินความจำเป็นต่อร่างกายหรือเปล่า อันนี้เราต้องสังเกต แต่สุดท้ายแล้ว เมื่อเราเกิดโปรตีนรั่ว อาการของโปรตีนรั่วจะทำให้ร่างกายอ่อนแอ หรือสภาวะอ่อนเพลีย กล้ามเนื้อไม่มีแรง วันนี้ค่ะใครก็ตามที่มีปัญหาโปรตีนรั่ว ลองหาสมุนไพรเสริมดู ชีวิตคุณจะดีขึ้น และถ้ารั่วก็ต้องปล่อยให้มันรั่ว แต่คุณอย่าลืมทานโปรตีนเพื่อชดเชย โปรตีนที่มันรั่วไป เพราะว่าร่างกายต้องการโปรตีน ไข่ขาวคือโปรตีนที่ดี และแนะนำนะ 2-4 ฟองต่อวัน ชีวิตคุณก็จะดีขึ้นค่ะ และที่สำคัญที่สุด ถ้าเรากลัวว่าเราเป็นไต ลองหาสมุนไพรดีๆ เสริมเพิ่มไม่ได้ยากเลยค่ะ ก้าวไปด้วยกันกับอาจารย์อุบลค่ะ